เริ่มแล้วเนอที่เขื่อนแม่สวยมีไข่ไปกันและยัง รอบนี้นัดกันไว้สิบปลายเลยเจ็ดคน แนะนำเลยครับว่าไข่จะไปฮื้อหาหมูนักๆ และที่สำคัญทุกคนต้องจองแพไว้ก่อนเนอหน้างานบ่ค่อยมี มาถึงแล้วก็ซ่อหาตีจอแพเลยครับ ไข่ยูซุ่มอะอย่างกูดูตีธงไว้ ส่วนมากเขาจะมีจื่อเป็นสีสี ช่วงนี้หมอกควันบ่ค่อยนักต้องรีบมา พอลงน้ำแล้วจะบอกว่าโคตรหนาว วันนี้เจอกันหลายกลุ่มเลยครับที่เข้ามาตัก คลิปนี้ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้ากันทุกคนเลยเนอะรอบแรกก็กำกล้องเก็บภาพกันจัดดีครับ สติยังมีอยู่ ไข่ตีมาตลอดทางจะบอกว่าล่อมจอกแน่นอน ไข่นางแพ้ไหนก็สามารถจอได้ตลอดทางเลยนะครับ อันนี้แนะนำคือจอสไลเดอร์ม่วนขนาด อันนี้เราจะใช้เวลาประมาณชั่วโมงเกินครับ คุ้มมากๆ พอสุดตังก็จะมีรถห้ามฮื้อเฮาปิ๊ก รอบสองก็เริ่มหิวกันแล้วครับไอ้อย่างห้องต้องได้ก็ห้องก่อนใครที่จะมาแนะนำร้านน้องแนนนี่เนอร์กับข้าวอร่อย มาแวะห้องต้องกันได้ครับ ใครที่จะมาผมแนะนำให้จองแพไว้สักสองรอบ จะบอกว่าหมวดขนาดเลยครับ หรือผมมาครั้งแรกก็บ่ฮู้ วันนี้ผมขอเล่นไปกันเลยครับสามรอบ ถ้าจะมาพิษน่าจะคนละร้อยซาวทั้งซุ่มทั้งแพนี่จองมาด้วยกันเลย เสียดายวันนี้ผมเข้ามาบ่มีซุ่มฮื้อนั่ง ช่วงนี้หมอควันบ่ค่อยน่าฮื้อขใจมา ยิ่งมากันนักๆนี่จะบอกว่าม่วนขนาดเลยครับ เล่นน้ำเสร็จแล้วจะบอกว่าอิดขนาดเลยครับ ปิกมากินลาบกันร้านนี้จะอยู่บนดอยใกล้กับวัดห้วยปากกัง จะบอกว่ากับข้าวล้ำกุยางเลยครับ ปิกมาแล้วไข่หมูจะกินอะไรอย่างก็ตวยมาได้เนอร้านนี้ผมแนะนำคลิปนี้ปิกมาแล้วตัดกันสดๆเลยครับใครชอบสายจี้ก็ตวยไปแอลกันได้เนอ